อันนี้เป็นโลโก้เนาะ Apple
ใช่อันนี้ต้องจองเวลาจองเข้า
นี่ บรรยากาศสวยงามครับเพื่อนๆบรรยากาศช่วงแลงเนาะ ป๊าด ยิ่งใหญ่ขนาดเนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจขนาดเนาะเพื่อนเนาะ บ่าวลาวดีใจแรงๆที่ได้มาในมื้อนี้เนาะเพื่อนเนาะ บ่าวลาวบ่คิดว่าสิได้มาเนาะเพราะว่าพาสาวลาวมาย่างเล่นซื่อเนาะ บ่คิดว่ามีงานในมื้อนี้เนาะ ก็ถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อเปิด เปิดตัวเปิด สาขาที่สองของ F ยี่ห้อ Apple เนาะเพื่อนเนาะ สวัสดีสวัสดีเพื่อนทุกคนที่เคารพรัก ยินดีกับชุดช่องบ่าวลาวไทบ้านอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวลาวไทบ้านก็สิ พาเพื่อนมาย่างเล่นอยู่ที่ห้าง CentralWorld เนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งบ่าวลาวก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็พานางเอกมาย่างเล่น อยู่ในห้างเนาะเพื่อนเนาะก็เลยมาสะดุดตาว่าอยู่นี่มันมีหยังมีงานหยังเนาะที่ว่ามีคน ให้ความสนใจเนาะเพื่อนเนาะอยู่ด้านหลังของบ่าวลาวเนาะ เดี๋ยวบ่าวลาวก็สิเก็บบรรยากาศอยู่จุดนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะว่ามีความสวยงามส่ำใดในบรรยากาศตอนแลงๆเนาะเพื่อนเนาะ อยู่ที่ห้างCentralWorld เนาะเพื่อนเนาะอยู่จุดนี้ด้านหลังนี่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหก สิบแปดนาฬิกาเนาะเพื่อนเนาะ นี่บ่าวลาวสิเก็บบรรยากาศ ภายในงานให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะเพื่อนนี่จุดนี้เนาะ ซึ่งก็ คนที่เข้ามาก็ถาม เจ้าหน้าที่หรือว่า นักท่องเที่ยวหรือว่าที่เข้ามาในภายในงานเนาะ ก็เลยจองตั๋ว เข้าไปในงานนี่ได้เนาะเพื่อนเนาะหรือว่าเป็นงานหยังจักอย่างเนาะเพื่อนเดี๋ยวบ่าวลาวสิเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ โอเคเนาะเพื่อนก่อนสิเข้าไปเบิ่งก็อย่าลืมให้กำลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เด้อเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวในการทำคลิปต่อไปเนาะเพื่อนเนาะโอเคไปเบิ่งไปชมด้วยกันเนาะเพื่อนกับบรรยากาศในหน้างานว่าจะมีความสวยงามส่ำใดเนาะเพื่อนเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกของบ่าวลาวที่ได้มาเห็นในบรรยากาศยามแลงเนาะเพื่อนเนาะโอเคเบิ่ง ไปเบิ่งไปชมกันกันเนาะเพื่อนเนาะไปกันเลยอยู่ที่ห้างCentralWorld เนาะเพื่อนเนาะ บ่าวลาวนั่งรถเมล์สายเจ็ดสามแล้วมาลงอยู่หน้าห้างCentralWorld เนาะเพื่อนเนาะ นี่พานางเอกมาย่างเล่นอยู่ที่ห้างเนาะว่ามาซื้อของเนาะมาธุระเนาะก็เลยมาสะดุดตาว่ามีงานหยังเนาะจุดนี้เนาะถึงว่าจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเนาะอยู่ที่จุดนี้เนาะอยู่ห้างCentralWorld เนาะ เป็นช่วงบรรยากาศยามแลงเนาะเพื่อนเนาะ นี่จุดนี้เนาะเพื่อนนี่ เดี๋ยวบ่าวลาวสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งว่าจุดนั้นมีงานหยังเนาะเพื่อนเนาะเบิ่งไปชมกันเนาะเพื่อนเนาะ บ่รู้ว่าบ่าวลาวสิเข้าไปได้หรือบ่เนาะในจุดนี้ ป๊าดนักท่องเที่ยวหลายขนาดเพื่อน โอ้ อ๋อเนี่ยบ่าวลาวเห็นแล้วเป็นโลโก้ของโทรศัพท์ยี่ห้อ Apple เนาะเพื่อนเนาะ อยู่ณที่จุดนี้เนาะแต่ว่าก่อนสิเข้าไปก็ได้ผ่านจุดคัดกรองเนาะ ของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลใน จุดนี้เนาะ ของบริษัท Oppo อ๋อบ่าวลาวสืบมาว่า มื้อนี้เป็นมื้อเปิดตัว Apple เปิดสาขาที่สองเนาะเพื่อนเนาะ ของประเทศไทย นี่บ่าวลาวก็ตื่นเต้นขนาดเนาะได้มาเห็นในมื้อนี้เนาะซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อมื้อแรกเนาะมื้อเปิดงานมื้อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะเพื่อนเนาะ กับบรรยากาศช่วงเย็นนี่ก่อนสิเข้าไปก็มีการคัดกรองเนาะจุดนี้ บ่ว่าบ่าวลาวสิได้เข้าไปได้หรือบ่เนาะเก็บบรรยากาศด้านหน้าให้ให้เพื่อนได้เบิ่งเนาะจุด Apple เนาะ โลโก้นี่สวยงามคักเพื่อนๆจุดนี้ อ่า จุดนี้ก็เป็นสาขาสองของโทรศัพท์ยี่ห้อ Apple เนาะเพื่อนเนาะ อ่างามคักเพื่อนๆอ๋อเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาได้ประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะสำหรับเป็นด้านหน้าของยี่ห้อ Apple เนาะซึ่งเป็น สาขาที่สอง ของบริษัท Apple Store แห่งประเทศไทยเนาะ ซึ่งเป็นเปิดงานมื้อนี้เป็นมื้อเป็นมื้อแรกเนาะเพื่อนเนาะ เปิดงานวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะ นี่เจ้าหน้าที่ก็ให้ถ่ายอยู่ประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะ อ่า ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเพื่อนนี่ต่อคิวยาวเลยที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็แม่นแบบว่า ไปจองตั๋วไว้แล้วเนาะเพื่อนเนาะเข้าไปด้านในเนาะเพื่อนเนาะ อ่า จุดนี้เนาะ แต่จะเก็บบรรยากาศอยู่จุดนี้ให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะนี่ ที่เป็นแบบยี่ห้อโทรศัพท์ Apple เนาะ Store ของประเทศไทยเนาะ ซึ่งเป็นเปิดสาขาแบบที่สองของประเทศไทยเนาะเพื่อนเนาะ อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นี่ ที่เห็นบรรยากาศด้านในหั้นคือ ประชาชนได้ลงทะเบียนเนาะจนสิเข้าไป ไปชมด้านในได้เนาะเพื่อนเนาะอันนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ให้ได้เฉพาะถ่ายรูป ถ่ายรูปในบริเวณใกล้ๆเนาะนึงเข้าไปในด้านบ่ได้เนาะเพื่อนเนาะ ถ้าเข้าไปได้ก็เข้าไปในผ่านห้างไปเนาะเพื่อนเนาะนี่ผ่านจุดขึ้นบันได ขึ้นไปจุดนั้นเนาะ จึงสิไปโผล่อยู่ อยู่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะเพื่อนเนาะ สวยงามครับเพื่อนสวยงาม มื้อนี้ก็มากับนางเอกเนาะพาเพิ่นมาย่างเล่นกับบรรยากาศช่วงแลงๆเนาะ ก็เลยมาสะดุดตาอยู่จุดนี้เนาะว่ายี่ห้อ Apple เนาะของประเทศไทยที่เปิดสาขาใหม่เนาะ นี่จุด ซึ่งบรรยากาศยามแลงก็สวยงามเนาะอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ สวยงามคักเพื่อน นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจเนาะประชาชนอยู่ละแวกใกล้เคียงเนาะ โอเคเดี๋ยวเวลาสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ลานบนเนาะ ที่ขึ้นบันไดขึ้นไปทางเทิงแล้วก็ออกไปทะลุ ทะลุไป เซ็นทรัลเวิลด์อันนั้น Apple เนาะเพื่อนๆเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะเพื่อนเนาะ วันนี้ก็มากันนางเอกเนาะบัดนี้เพิ่นก็ให้เพิ่นนั่งท่าแล้วบ่าวลาวไปเก็บบรรยากาศความสวยงาม ยามเย็นให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะอยู่ที่ AppleStore เนาะซึ่งเป็น มือถือเปิดใหม่สาย แรงที่สองของประเทศไทยเนาะซึ่งเป็นสาขาที่สองบ่าวลาวผิดขอโทษเนาะ ในจุดนี้ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ โอเคแล้วบ่าวลาวสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งอยู่บรรยากาศด้านบนเนาะว่าสิมีความสวยงามส่ำใดเนาะเพื่อนเนาะไปเบิ่งกันเลย ไปขึ้นไปชั้นบนเนาะเพื่อนเนาะ โอเคขอบคุณครับ
ครับผมเช็คอินด้วยนะครับสแกน
ครับ ครับ
คิว อาร์ code ด้วยนะครับ
อ๋อโอเค บ่มี คือบ่ได้วะ นี่เข้ามาในในงานเนาะเพื่อนเนาะ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ป๊าด เป็นการย่างห้างที่หรูหราของประเทศไทยเนาะ บรรยากาศภายในห้าง นี่บ่าวลาวสิพาเพื่อนไปเบิ่งบรรยากาศ ภายในห้างเนาะ ป๊าด สวยงามคักขนาดเพื่อน ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์บ่าวลาวบ่คิดว่าเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกของบ่าวลาวที่ได้ มาเก็บบรรยากาศอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ นี่บ่าวลาวสิพาเพื่อนไปเบิ่งบรรยากาศด้านบนเนาะอยู่ Apple สาขาสองที่ว่าเปิดใหม่อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ นี่ ขึ้นไปแล้วเพื่อนป๊าด สวยงามคักเพื่อน ป๊าด เวลาหาทางออกบ่เจอบัดนี้ จุดที่ว่าสิไปเช็กอินอยู่ เส้นออก โทษนะครับ โทษนะครับที่ออกไปตรง Apple เปิดใหม่ตรงนี้ออกได้ไหมครับ อ๋อครับ อันนี้คือเป็นครั้งแรกของบ่าวลาวเนาะ ที่ได้ออกมาเดี๋ยวพาเพื่อนไปย่างเบิ่งบรรยากาศ หาทางออกบ่เห็นเนาะมันห่างใหญ่แล้วเนาะ ป๊าดเป็นห้างที่ว่า สวยงามเนาะสะอาดสะอ้านเนาะเพื่อนเนาะ ในการเดินมาเป็นครั้งแรกของบ่าวลาว ป๊าดบ่าวลาวตื่นเต้นขนาด บ่คิดว่าห้างเซ็นทรัลเวิลด์สวยงามขนาดนี้เนาะ โทษนะครับจุดที่ว่าออกไปตรง Apple ที่ว่าเปิดใหม่ขอบคุณครับ นี่คือบ่าวลาวได้ถาม เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในภายในห้างเนาะเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ได้แนะนำขึ้นมาอยู่ชั้น ชั้นนี้เนาะเป็นจุดชมวิว เบิ่งที่ว่าห้าง Apple เปิดใหม่เนาะเพื่อนเนาะ แต่ว่าเข้ามาก็ ประชาชนที่เข้ามาก็ใส่แมสเนาะเพื่อความปลอดภัยในการ เดินทางเนาะเพื่อนเนาะ นี่ออกมาแล้วเพื่อนตรงจุดนี้ละ ครับ เนี่ยบ่ บ่าวลาวก็สิบ่มีข้อมูลปานใดเนาะในการนำเสนอ เว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนเด้อ ซึ่ง ป๊าด เนี่ยเหรอ Apple ง่ายครับขนาดเพื่อน ป๊าด สวยงามครับเพื่อน ที่เข้าไปด้านในได้ก็ต้องมี มีการลงทะเบียนเนาะเพื่อนเนาะที่เข้าไปบรรยากาศด้านใน สวยงามครับเพื่อน อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าของห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ป๊าด สวยงามครับขนาดเพื่อนบรรยากาศ ซึ่งเป็นสาขาสองเนาะ เปิดอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ อันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการขนาดเนาะซึ่ง อันนี้ก็ให้คนสนใจเนาะเพื่อนเนาะ เก็บบรรยากาศด้านข้างให้เพื่อนได้เบิ่งเนาะ คือมีโอกาสได้เข้าไปด้านในเนาะเพื่อนเนาะ จุดนี้ก็วิวสวยงามขนาดนั้นเพื่อน อ่า
ไม่ไม่ กูมองงานกูยังไม่เห็นมีงานอะไรเลย ก็เห็น
สวยงามคักขนาดเพื่อน จุดนี้ก็ตกแต่งอย่างสวยงามเนาะโซนนี้เนาะ นี่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ ปาดนี่ว่า วันนี้บรรยากาศเป็นใจขนาดเพื่อนๆอันนี้ ที่ เปิดงานมื้อนี้ก็เป็นมื้อมื้อแรกของ Apple เนาะที่ว่าเปิดงาน เปิดสาขาสองของเพิ่นเนาะนี่ ซึ่งแบบภายในออฟฟิศก็ตกแต่งอย่างสวยงามเนาะ นักท่องเที่ยวมาเก็บบรรยากาศความประทับใจเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของบ่าวลาวเนาะที่ได้เก็บบรรยากาศ ช่วงแลงๆเนาะซึ่งเป็นมื้อเปิด วันแรกของ บริษัท Apple เนาะ นี่เออ นี่เป็น ทางเชื่อมต่อเลยออกมาหลายๆทางเนาะเพื่อนเนาะ อ่า อันนี้เป็นโลโก้เนาะ Apple นี่ บรรยากาศสวยงามครับเพื่อนๆบรรยากาศช่วงแลงเนาะ นี่ ปาด ยิ่งใหญ่ขนาดเนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจขนาดเนาะเพื่อนเนาะ บ่าวลาวดีใจแรงๆที่ได้มาในมื้อนี้เนาะเพื่อนเนาะ บ่าวลาวบ่คิดว่าสิได้มาเนาะเพราะว่าพาซาร่ามาย่างเล่นซื่อเนาะ บ่คิดว่ามีงานในมื้อนี้เนาะ ก็ถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อเปิด เปิดตัวเปิด สาขาที่สองของ F ยี่ห้อ Apple เนาะเพื่อนเนาะ นี่บรรยากาศ สวยงามครับเพื่อน นี่เส้นทางที่ออกมาก็สะดวกสบายเนาะเพื่อนเนาะ นี่เส้นทางแบบเชื่อมต่อแบบ บี อาร์ ที เนาะที่อยู่ข้างบนเนาะ โอ้ดีใจแรงนะที่ได้มาเห็นมื้อนี้เนาะ แต่ว่ายี่ห้อ Apple กับจุดนี้ก็บังเนาะบังกกไม้เนาะก็เลยบ่เห็นวิวงามๆเนาะ นี่เป็นช่วงหกโมงแลงเนาะเพื่อนเนาะ นางเอกเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นมาซ้ำจุดนี้เนาะซึ่งมีนักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจ อ่างามครับงามครับ โอ้บรรยากาศช่วงแรกก็สวยงามขนาดเพื่อนนะ อ่า อันนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะเพื่อนเนาะบ่ได้ว่าแล้วว่าแล้วจำได้เก็บอีกเนาะเพื่อนเนาะ บ่ได้ตื่นเต้นแฮง จุดนี้เนาะ นี่เจ้าหน้าที่เนาะ ดูแลด้านนอกเนาะ
ไปไหนครับผม ได้เนี่ยเห็นไหมที่เขาถ่ายเห็นไหมน่ะแล้วเข้าเข้าตรงล็อกนั้นได้ครับผมเขาไม่ได้เขาไม่ได้ห้ามแต่แต่แค่มีระยะแค่นั้นเองครับผม
อ่า สวยงามครับเพื่อน นี่ แฟนมาแล้วถ่ายอยู่รุมนั่นเพื่อนเนาะ โอ้สวยงามครับเพื่อน ยี่ห้อโทรศัพท์อาจจะเปิดตัวได้หลายอย่างเนาะเพื่อนเนาะ สุดยอดสุดยอดงามงามงาม ใจแห้งเนาะจะได้มากเลยเนาะมื้อเนาะอันนี้ สาขาที่ว่าเราเห็นเนาะก็คือ Apple Store เปิดใหม่เนาะสาขาที่สองแห่งประเทศไทยเนาะ นี่เวลาเก็บบรรยากาศดีๆให้เพื่อนเบิ่งเนาะ ซึ่งก็นักท่องเที่ยวให้ความสนใจเนาะ จุดนี้ งามครับงามครับเพื่อนๆ เวลาบ่คิดว่าเวลาสิได้มาในจุดนี้เนาะเพื่อนเนาะ โอเคนั่นเพื่อนสำหรับบรรยากาศใน ความสวยงามของ Apple Store เนาะเพื่อนๆเวลาขอจบไว้เพียงเท่านั้นเพื่อนเนาะฝากเพื่อนที่เข้ามาให้กำลังใจ กดไลค์เนาะกดแชร์เนาะกด Subscribe เพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปเนาะเพื่อนเนาะโอเคนั่นเพื่อนสำหรับมื้อนี้เวลาขอสบายดีพบกันใหม่บ๊ายบาย